ขอทานทำซุปหนึ่งชามให้จูเจิ้นอยู่กิน จูเจิ้นอยู่รู้สึกว่านี่เป็นซุปที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยกินมา ก่อนออกเดินทางเขายังถามว่าซุปนั้นชื่ออะไร ซุปไข่มุกหยกขาว ใครจะคิดว่าหลังจากกลับมาที่วังแล้ว จูเจิ้นอยู่จะกลายเป็นคนกินจุมากกว่าเดิม พ่อครัวนำอาหารทะเลมาเสิร์ฟ แต่ชิมแค่คำเดียวก็คายออกมาคืน ไม่นานเขาก็หิวจนทนไม่ไหว เขาไม่มีทางเลือกนอกจากไปหาขอทาน และให้ทำงานในห้องครัว เขาอยากกินซุปไข่มุกหยกขาวทุกวัน คนขอทานพูดอย่างกังวลใจว่าถั่วหมักชิ้นหนึ่ง ถั่วหมักแล้วก็มีใบผักและข้าวบางส่วน และก็น้ำเกรวี่นิดหน่อย แล้วก็ไม่ใช่น้ำเกรวี่สดด้วย แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งตัวสั่น ในที่สุดเขาก็นั่งลงบนพื้น ด้วยความกลัวและส่งเสียงครวญครางว่า ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายคือพระราชา เขาคงจะไม่กล้าทำอาหารเมนูนั้นแน่ เพราะถ้าพระราชาไม่ชอบ หัวเขาคงจะหลุดจากบ่า แต่นั่นกลับเป็นอาหารที่พระราชาทรงนึกถึงในความฝันด้วย ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เพื่อช่วยเหลือขอทาน หลิวปอเหวินจึงต้องไปเข้าเฝ้าพระราชา เตรียมทุกอย่างเสร็จหรือยัง เสร็จหมดแล้วขอรับ แต่ขอทานนั่นยังไม่กล้าทำขอรับ ทำไมไม่